วันนี้ก็อยู่บ้านเฮอของใหม่ค่ะ คุณสามีเห็นเราใช้ เขาเรียกว่า Galaxy A21s เนาะแล้วทีนี้ถ่ายไป สวัสดีค่ะ ทุกท่านอยู่กับ AlekChannel พากินพาเที่ยวนะคะวันนี้ก็อยู่บ้านเฮอของใหม่ค่ะ คุณสามีเห็นเราใช้ เขาเรียกว่า Galaxy A21s เนาะแล้วทีนี้ถ่ายไปถ่ายมาภาพมันสวยนะ เครื่องนั้นก็ซื้อเพิ่งจะ ได้ประมาณ 5-6 เดือนเองนะคะภาพมันสวยก็จริง แต่ทีนี้พอถ่ายไปวิดีโอมันเป็นแบบ เหมือนคล้ายๆ เหมือนเป็นคลื่นน้ำแบบบุ๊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 บแบบกระตุกอะค่ะ ก็เลยสามีก็ดูว่าเอ้ยวิดีโอมันไม่ smooth เนาะก็เลยไปถอยเครื่องใหม่มาให้ อันนี้ก็เป็น S20 นะ FE 5G พอดี แต่ทีนี้ไอ้เครื่องนี้จริง ๆ แล้วมันก็ เขาเรียกว่าเป็นรองมาจากเขาเรียกว่ารุ่นพี่นะ แต่ว่า คือราคามันดีมาก แต่ทีนี้สเปคมันใกล้เคียงกับไอ้นี่เลย ใกล้เคียงกับ S20 Ultra เราอยากได้นะ แต่ทีนี้ไอ้ตัวนี้มันลดราคามาก ตอนนี้ในเกาหลีลดราคาประมาณ 17%จากราคาเต็มมานะก็ไปถอยมา อันนี้ก็ แกะกล่องเนี่ยอาจจะไม่เห็นเครื่องเพราะเครื่องลองถ่ายดูนะ ลองถ่ายดูว่ามันเป็นยังไงอันนี้ค่ะมันก็มีอุปกรณ์ก็มีแค่ สายชาร์จไอ้ที่ชาร์จนะก็หูฟังอะไรเงี้ย นะ หูฟัง เนี่ยแล้วก็มีไอ้ที่ เขาเรียกว่าไอ้ตัว ไอ้จิ้มโทรศัพท์นะคะไปถอยมา อันนี้ก็คือเป็น S20 แต่ทีนี้ในเกาหลีก็จะมีใบการันตีด้วยเห็นไหมคะเวลาซื้อของ ใบ การันตีเขาบอกว่าเครื่องนี้นะคะมันเขาเรียกว่าติดชิปเนาะเขาบอกว่าห้ามเอาไปให้ใครเด็ดขาดถ้าเป็นเครื่องเก่าเครื่องอะไรนะแต่ว่าประเทศอื่นไม่รู้นะแต่ว่าในเกาหลีเขาสั่งมาอย่างนี้เลยถ้าเป็นเครื่องเก่าเครื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็คือเวลายกเลิกนี่ก็จะต้องแจ้งทางศูนย์ว่ายกเลิก อันนี้เครื่องไอ้ตัวนี้ค่ะมันมีตัวไอ้ตัวชิปตัวติดตาม นะก็คือจะอยู่ไหนก็แล้วแต่คือเราสามารถตามได้หมดเลยนะ แล้วก็ค่าบริการรายเดือนนะคะที่เราจะต้องจ่ายเขา 85,000 วอนต่อเดือนค่ะ นะรวมเบ็ดเสร็จ นะรวมเบ็ดเสร็จก็คือ 96,060 วอนค่ะ อันนี้เป็นรายเดือนเนาะ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณสักเดือนละ 2,000 เศษๆอ่ะ อันนี้ก็เป็นคุณสามีไปถอยมานะ ถือว่าใจดีนะคะ ไปถอยมาให้เรา นะโอเคนะก็เป็นแบบให้ดูเขาเรียกว่าได้เครื่องใหม่มานะคะแต่ในคลิปติดต่อไปก็คงจะสวยขึ้นเนาะภาพนะคะลองดูว่าจะเป็นยังไง เพราะว่าใช้ไปเยอะๆไอ้เครื่องเก่าซื้อแค่6 เดือนเอง นะใช้ไปเยอะๆแล้วถึงมันเกิดอาการ เพราะงั้นแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นเราคิดว่าในบรรดาพวก YouTube ทั้งหลายเนี่ยคงจะรู้ว่ามือถือว่าสเปคเป็นยังไงโอ้ยโฆษณาแบบไอ้นี่มากแต่พอลองใช้จริงๆดู อันนี้ก็เพิ่งจะแกะกล่องนะคะแล้วก็เพิ่งจะถ่ายคลิปนี้เป็นคลิปแรก โอเคค่ะ หวังว่าทุกท่านคงจะชอบนะคะ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ